สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสอนนะครับวิธีแก้เข้าเกม Umamusume ไม่ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งปัญหาเนี้ยก็จะเป็นปัญหาที่เจอกับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตค่ายแดงเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็จะเกิดแค่กับอินเทอร์เน็ตบ้านเท่านั้นนะไม่ได้เกิดขึ้นกับอินเทอร์เน็ตมือถือนะถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือแต่ว่าใช้ค่ายแดงก็ยังเข้าเกมได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเน็ตบ้านและเป็นเน็ตค่ายแดงเนี่ยอันนี้จะเข้าเกมไม่ได้นะครับถามว่าเอ้ยทำไมเป็นแค่เฉพาะกับเน็ตค่ายแดงล่ะแบบค่ายอื่นไม่เป็นหรอ ใช่ครับ เป็นแค่กับค่ายนี้ค่ายเดียวเท่านั้นนะครับผมเองก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับว่าทำไมเป็นแค่กับค่ายนี้เท่านั้นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมซึ่งก็เป็นวิธีที่คนไทยทุกคนนั้นใช้กันนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้อินเทอร์เน็ตค่ายแดงนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแก้กันเลยดีกว่านะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าเกม DBM ตามปกติเลยนะครับผมบนคอมพิวเตอร์นะสำหรับใครที่ใช้ สำหรับใครที่เล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคผมจะเข้าเกมตามปกตินะครับผม เข้ามาแล้วนะครับ
Umamusume、Pretty Derby。
พอเรากดสตาร์ทเกมปุ๊บเห็นไหมครับว่า เกมเนี่ยมันไม่โหลดนะครับ แล้วทำไมโหลดต้องกระดกลิ้น <laughs> กระดกลิ้น โหลดนะครับเกมมันไม่โหลดนะครับ แล้วพอรอไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นว่า通信中にエラーが発生しましたนะครับ หรือก็คือ ระบบ communication เนี่ยมัน error นะครับซึ่งมันก็จะมีให้เรากดอยู่2อันนะครับคือไตตรุเอะนะครับที่แปลว่าไปหน้า title นะครับกับ retry นะครับหรือก็คือลองใหม่นั่นเองซึ่งเรากด2ปุ่มนี้ไปก็ ไม่มีประโยชน์ครับก็คือมันจะเข้ามันก็จะโหลดไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ซึ่งวิธีแก้นะครับให้เรานะครับมาที่สายล่างครับผมไปที่ช่อง Search นะครับ ให้เราพิมพ์นะครับคำว่า proxy setting ครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราจะเห็นคำว่า use a proxy server ครับให้เรากดจาก off เป็น on นะครับ เห็น address ตรงนี้ไหมครับผม address ตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์ข้อความนี้ไปครับ ผมจะใส่ไปในใต้คลิปนะครับผม ให้เราใส่ข้อความนี้นะครับลงเข้าไปในช่อง address นะครับผมใส่ http ไปด้วยนะใส่ให้หมดทุกอย่างเลยนะส่วนพอร์ตนะครับให้เราใส่ 8080 ครับ โอเค พอเราใส่เสร็จปุ๊บนะครับให้เรากด save ครับผม ปึ้ง พอกด save เสร็จปุ๊บนะครับให้เราลองกด retry ใหม่ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเกมเนี่ยก็จะทำการโหลดแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้แล้วนะครับ
クーラーの涼しさには少し慣れないですね。
นี่ก็คือวิธีแก้นั่นเองนะฮะเห็นไหมครับว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะ
ドイツでは扇風機が一般
สำหรับใครที่ใช้ มือถือนะครับก็ลองกดไปดูในตั้งค่าของอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ มันจะมีอยู่นะตั้งค่าในมือถือนะครับผมแล้วก็ใส่แบบว่า address ก็ใส่ตามนี้พอร์ตก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผม
最近ウマドルについて両親に聞かれるんです。
นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ
ファルコンさんのおかげで興味を持ったようで。
คำเตือน สำหรับการใช้ proxy ตัวนี้นะครับผมถ้าเว็บไหนนะครับที่เราเข้าเป็นประจำเนี่ยมันเกิดเข้าไม่ได้ขึ้นมานะครับอาทิ
タルマエさんの馬か、
Flixer ครับ Flixer นี่เป็นแอปที่ผม
本当に苫小牧の愛にあふれているんです。
ใช้ดู การ์ตูนแบบถูกลิขสิทธิ์อยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะเขาไม่ได้จ้างมานะครับผมแต่
地元を思う気持ち、共感できます。
เผื่อใครจะเจอเหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนเลยแบบตรงๆไปเลยนะครับก็จะไม่สามารถดูอนิเมะหรือการ์ตูนในช่องทาง Flixer ได้เนาะ แล้วก็จะไม่สามารถเล่นเกมออนไลน์บางเกมได้นะครับ
このプランなら
ก็
トレーナーさんも私も
ถ้าใครเคยเล่นเกมเกมนี้ได้เคยเข้าเว็บนี้ได้แต่วันหนึ่งเข้าไม่ได้ก็
しっかり楽しめるはず。次は一歩誘わないと。
อย่าลืมปิด นะฮะหรือลองมาปิดดูก่อนก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะผมสำหรับใครที่สงสัยอะไรตรงไหนก็ ลองพิมพ์มาในใต้คลิปดูนะครับผมก็จะพยายามช่วย
これからも私が間違えていたら教えてください。
ทุกท่านอย่างสุดฝีมือนะครับเพื่อให้เทรนเนอร์ทุกๆท่านได้ไปฝึกสาวม้ากันได้อย่างมีความสุขนะครับยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
あなたは私にはない視点を持っている人ですから。